เอาเลยสิครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นผลงานที่สร้างความเลื่องลือไปทั้งภูมิภาคอาเซียนเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราในชุด U17 ปีล่าสุดทุบสถิติกว่า 13 ปีในรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครับพร้อมกับการออกมาสู่ฮกกราบหัวใจเด็กไทยที่เรียกว่าโคตรสู้กระดูบินวิ่งสู้ฟัดสุดๆนะครับให้เกียรติคู่ต่อสู้อย่างอินเดียมากๆเลยเกิดอะไรขึ้นมาดูกันครับพร้อมมาสรุป 16 ทีมสุดท้ายชิงแชมป์เอเชีย U17 ปีครับมาดูกันว่ามีทีมไหนบ้างนะครับคุณผู้ชมพร้อมเช็คกระแสอีก 2 ทีมที่เข้ารอบตามทีมชาติไทยมาทั้งเวียดนามและก็อินโดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ อินโดนีเซียครับล่าสุดเนี่ยแฟนตัวเองยังทนไม่ได้นะครับบ่นอัปยศเลยหลังเกมระหว่างอินโดนีเซียกับออสเตรเลียนะครับถูกตราหน้าว่าเล่นไม่เต็มที่นะครับจนกระทบความสำคัญของอินเดียที่ล้นผลคู่นี้อยู่เป็นไปได้ยังไงมาดูกันนะครับแล้วก็มาปิดท้ายกับสถานการณ์ของไทยลีกนะครับหลังบิ๊กแมตช์การท่าเรือเมืองทองจ่าฝูงเปลี่ยนมือแล้วเกิดอะไรขึ้นมาติดตามกันครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เรียกได้ว่ากลายเป็นที่เลื่องลือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีของเราครับที่สร้างผลงานกระเดื่องนามเลยทีเดียวครับในการแข่งขันฟุตบอล U17 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกด้วยการคว้าแชมป์กลุ่มดีกับผลงานที่สุดน่าประทับใจครับลงสนาม 3 นัดชนะรวดยิงได้ 24 ประตูเสีย 2 ลูกนะครับเก็บ 9 คะแนนเต็มนะโดยถือเป็นการทำลายสถิติในรอบ 13 ปีเลยทีเดียวนะครับที่ทีมชาติไทย U17 ปีคว้าชัยชนะทุกนัดที่ลงสนามในรอบคัดเลือกครับครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2011 นู้นเลยนะครับ ทำให้ครานี้ครับเด็กไทยของเราเนี่ยนะครับในยุคของคุณมาดามแป้งนี่เรียกว่าจัดหนักเรื่องของเงินอัดฉีดครับ 3 นัด นายกจัดให้ครับ 900,000 บาทนะครับ เพราะเนื่องมาจากเก็บชัยชนะนัดละ 300,000 ได้ 3 เกมติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้เนี่ยคุณมาดามแป้งยังออกมากล่าวชื่นชมทีมงานสตาฟโค้ชที่นำโดยเซอร์เด็ดจเด็ดมีลาภและน้องๆทุกคนนะครับ รวมถึงผู้จัดการทีมด้วยครับที่ดูแลทีมในทุกวันเช่นเดียวกับฝ่ายเทคนิคนะครับที่เดินทางมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามผลงานนะซึ่งผลงานที่ออกมาแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นทีมแห่งความหวังที่เต็มไปด้วยสปิริตและความไม่ยอมแพ้ของทุกคนทำงานหนักและลุยกันต่อในรอบสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป้าหมายคือเราต้องเป็น1ใน9ทีมจากเอเชียที่จะไปแข่งขันฟุตบอลโลก U17 ปีที่กาตาร์ให้ได้ครับโอ้โหเรียกได้ว่าประกาศยืนยันเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับสร้างความฮึกเหิมได้มากๆเลยทีเดียวนะครับ สมาคมเดินหน้าขนาดนี้ครับ อีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่ก็น่าสนใจก็คือบทสัมภาษณ์ของเซอร์เดชจเด็จมีลาภครับกุนซือของทีมชุดนี้นะที่เรียกว่าต้องฝ่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆเพราะว่าก่อนที่แกจะเข้ามาทำทีมชาติไทยชุดนี้ในนัดแรกที่ลงสนามเลยเนี่ย โอ้โหเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะพอสมควรสุดท้ายแกทำได้สำเร็จครับซึ่งเซอร์เด็ดก็ออกมาบอกหลังเกมว่าผมรู้สึกดีใจที่ทีมชาติไทยสามารถเข้ารอบต่อไปได้แต่วิธีการเล่นของเด็กยังไม่ดีเท่าที่ควรโดยเฉพาะครึ่งแรกเด็กอาจจะประมาทคิดว่าจะเล่นยังไงก็ได้ต่างคนต่างเล่นกันอยู่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวกันเยอะจนมาเสียประตูโดนขึ้นนำเรายังต้องปรับปรุงอีกเยอะในการก้าวขึ้นไปในระดับเอเชีย ช่วงพักครึ่งเนี่ยเรามีการพูดคุยกันใหม่ว่าหากเล่นแบบนี้ก็จบแค่นี้ไม่ได้ไปต่อครึ่งหลังทุกคนต้องเล่นเป็นทีมผมพยายามปลุกสมาธิของนักเตะบอกให้พวกเขาเล่นเป็นทีมมากขึ้นหากทุกคนรวมใจกันเล่นมีเลือดนักสู้ทีมจะกลับมาได้แบบในรายการชิงแชมป์อาเซียนที่เราก็โดนเวียดนามขึ้นนำโดนมาเลขึ้นนำก่อนที่จะกลับมาได้ด้วยความพยายามแล้วทุกคนก็วิ่งเข้ากดดันด้วยความกระหายแล้วก็ทำได้ดีมากๆต้องยอมรับว่าอินเดียมาดีเช่นกันเขาอาจดูเกมที่เราเล่นกับเติร์กเมนิสถานทำให้พยายามไม่ต่อบอลสู้กับเราจะโยนบอลยาวเพื่อใช้ความสามารถความเร็วของแนวรุกเล่นงานเราซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่สนับสนุนทีมชาติไทยชุดนี้โดยเฉพาะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยท่านนายกมีอัดฉีดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาโดยตลอดรวมถึงขอบคุณทุกโรงเรียนทุกอะคาเดมี่ที่ส่งเด็กมาให้เราแบบเต็มใจ และสนับสนุนเสมอมา ฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นของทุกคน ทุกคนให้ความร่วมมือสนับสนุนทีมชาติ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดี ในอนาคตเด็กชุดนี้จะสู้ได้ทุกทีม หากมีการพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆครับ นี่คือสิ่งที่เซอร์เด็ดแกพูดนะครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จเข้าสู่รอบสุดท้ายได้สำเร็จนะครับคุณผู้ชม แน่นอนนะครับ ความภาคภูมิใจกับคนไทยด้วยกันผมเชื่อว่าแฟนบอลไทยเนี่ยโอ้โหสะใจดีใจสุดๆที่เห็นลูกๆหลานๆนะครับวันนี้ฟุตบอลระดับเยาวชนเนี่ย วิ่งสู้ฟัดโคตรสู้กระดูบินนะแม้ว่าจะตกเป็นรองแต่หัวใจก็ไม่เคยยอมแพ้นะครับความยิ่งใหญ่ณตรงนี้ไม่ได้ปรากฏขึ้นแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเพราะอย่างที่เรารู้เราทราบครับว่าการแข่งขันรายการนี้การเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะเข้ามาเป็น16ทีมเนี่ยต้องผ่านร้อนผ่านหนาวฝ่าอุปสรรคมามากมายครับและแน่นอนนะครับในย่านอาเซียน ในปี 2025 เนี่ยจะมีทีม U17 ของไทยแล้ว1ทีมที่เข้ารอบสุดท้ายและกับอีก2ชาติก็คือเวียดนามและก็อินโดนีเซียนะครับผมขอสรุปภาพของ16ทีมสุดท้ายเอเชียกันก่อนครับเริ่มกันที่เจ้าภาพอย่างซาอุดิอาระเบียนะครับที่ได้แข่งขันแน่นอนนะครับส่วนแชมป์กลุ่ม A ครับตกเป็นของเกาหลีเหนือครับ แชมป์กลุ่ม B ครับเป็นของอัฟกานิสถานครับแชมป์กลุ่ม C เป็นของเกาหลีใต้ครับแชมป์กลุ่ม D ครับเป็นของทีมชาติไทยเราครับ แชมป์กลุ่ม E คืออุซเบกิสถานครับ ส่วนแชมป์กลุ่ม F เป็นญี่ปุ่นนั่นเองครับขณะที่แชมป์กลุ่ม G ครับคือออสเตรเลียส่วนแชมป์กลุ่ม H คือ UAE นะครับและแชมป์กลุ่ม I คือทีมชาติเยเมนครับส่วนแชมป์กลุ่ม J เนี่ยเป็นทาจิกิสถาน ทีมอันดับ 2 ที่ดีที่สุดนะครับไล่เลียงตามนี้เลยครับนั่นก็คือทีมชาติจีนครับคุณผู้ชม ส่วนทีมอันดับ 2 ที่ดีที่สุดลำดับที่ 2 ก็คือเวียดนามทีมอันดับ 2 ที่ดีที่สุดลำดับที่ 3 คืออินโดนีเซียทีมอันดับ 2 ลำดับที่ 4 ก็คือโอมานครับและสุดท้ายทีมอันดับ 2 ลำดับที่ 5 ก็คือทีมชาติอิรักนั่นเองนะครับผลงานครั้งนี้แม้ว่าจะมีชาติอาเซียนถึง 3 ทีมที่เข้ารอบนี้มาได้สำเร็จนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าชาวอาเซียนเนี่ยครับโอ้โหต่างเข้ามา กราบหัวใจของเด็กไทยครับที่โคตรสู้กระดูบินนะครับ เรียกว่าเป็นทีมชาติที่ยกระดับขึ้นมาได้เยอะมากสำหรับไทยเรานะเพราะถ้าสังเกตดูดีๆนะครับคุณผู้ชม ในบรรดาแชมป์กลุ่มของแต่ละกลุ่มเนี่ยทั้ง10กลุ่มต่างก็เป็นมหาอำนาจฟุตบอลระดับเยาวชนด้วยกันทั้งนั้นน่ะเกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียกว่าเราสามารถเบียดและก็สอดแทรกขึ้นมาสู่พื้นที่นี้ได้ชนิดที่ไม่ต้องไปพึ่งฟ้าลิขิตด้วยนะครับเล่นด้วยฟอร์มเล่นด้วยหัวใจเกมกับอินเดียเนี่ยต้องยอมรับว่าหลายคนบอกอาจจะง่ายนะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายนะมันมีเงื่อนไขแล้วก็มีปัจจัยหลายด้านนะครับแต่เด็กไทยของเราก็ทำได้สำเร็จและสาเหตุที่ชาวอาเซียนนะครับกราบหัวใจของเด็กไทยชุดนี้นอกเหนือจากการเป็นทีมจากอาเซียนที่คว้าแชมป์กลุ่มในรอบนี้แล้วเนี่ยประเด็นหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือทีมชาติไทยชุดนี้ครับมีศักยภาพที่เรียกว่าดึงดูดคนดูได้เป็นอย่างดีคือมี character ในการเล่นฟุตบอลเกมรุกนะครับไม่ได้เล่นเกมรับด้วยนะแล้วก็ทักษะของนักเตะชุดนี้เนี่ยเป็นที่เลื่องลือนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเลี้ยงบอลไปกับตัวที่มีความคล่องตัวสูงเป็นอย่างมากนะครับประกอบกับการเข้าทำประตูก็มีความเฉียบขาดด้วยนะครับก็เลยได้ใจชาวอาเซียนหนักขึ้นไปอีกนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับทีมอีก2ทีมในย่านอาเซียนที่อาจจะเข้ารอบมาได้ก็จริงครับแต่ก็ถูกพูดถึงในหลากหลายแง่มุมนะครับผมขอเริ่มที่เวียดนามก่อน เวียดนามเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องไปกราบขอบคุณเมียนมาเลยครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเข้ารอบมาได้ชนิดเส้นยาแดงผ่าแปดเลยทีเดียวครับจริงๆแล้วเนี่ยครับเวียดนามเนี่ยเกมกับเยเมนน่ะต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าตามคาดการเนี่ยต้องบอกว่าเวียดนามไม่มีทางเลือกอื่นเพราะว่า ก่อนเกมเนี่ยวิเคราะห์แล้วนะครับยังไงเมียนมาเจอกับคีร์กิสถานเนี่ยมีโอกาสสูงที่เมียนมาจะเพลี่ยงพล้ำแต่กลับกลายเป็นว่าเมียนมาเซอร์ไพรส์นะครับเอาชนะคีร์กิสถานได้สำเร็จนะครับซึ่งจากผลการแข่งขันดังกล่าวเนี่ยมันทำให้เวียดนามแค่เสมอก็เข้ารอบครับแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่า แม้ว่าเยเมนจะออกนำก่อนตั้งแต่นาที 13 แต่เวียดนามก็ตีเสมอในนาที 31 นะครับสุดท้ายช่วงเวลาที่เหลือทำประตูกันไม่ได้นะครับเสมอกันไป1-1 เยเมนเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มส่วนเวียดนามเนี่ยนะครับได้รับอานิสงส์จากเมียนมาที่พลิกชนะคีร์กิสถานนะครับหนีบ๊วยมาก็เลยทำให้เวียดนามเนี่ย มี4แต้มจาก2นัดที่ลงสนามนะครับพอตัดแต้มกับคีร์กิสถานที่เกมแรกพวกเขาเสมอมาเนี่ยสบายเลยเข้าทางเลยกลายเป็นทีมอันดับ2ที่ดีที่สุดไปเลยทีเดียวนะครับก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิตเวียดนามก็เข้ารอบมาได้สำเร็จนั่นเองนะครับแต่ อีกคู่สิครับที่ตอนนี้กลายเป็นประเด็นอื้อฉาวสุดๆแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ชาวอาเซียนเท่านั้นนะแม้กระทั่งแฟนอินโดนีเซียบางกลุ่มเนี่ยยังออกมารับไม่ได้ครับกับเหตุการณ์ฟุตบอลอัปยศอีกแล้วนะครับเมื่ออินโดเนี่ยถูกตราหน้านะครับว่าเล่นไม่เต็มที่กับออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียก็โดนเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคือเรื่องนี้นะครับมันค่อยๆถูกพูดถึงเป็นวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆครับหลังมีคลิปช่วงท้ายเกมระหว่างอินโดนีเซียกับออสเตรเลียที่ดูจะเล่นแบบซูเอียกันนะครับคือออสเตรเลียก็ ติดชึ่งนะครับส่งบอลกันไปส่งบอลกันมาอยู่กลางสนามของตัวเองหลากหลายนาทีส่วนผู้เล่นอินโดนีเซียก็ไม่ยอมรุกขึ้นมาไล่นะครับไปยืนคุมโซนอยู่ในแดนตัวเองมันทำให้แม้กระทั่งแฟนอินโดนีเซียยังออกมาแสดงอาการโพสต์อับอายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้จังหวะเนี้ยนะครับล่อกันไปคือ10กว่านาทีได้ครับติดชึ่งกันไปติดชึ่งกันมาแบบนี้แล้วอย่าลืมนะครับว่าคู่นี้มีผลคือถ้าทั้งคู่เนี่ยเสมอกันจูงมือกันเข้ารอบด้วยนะครับแล้วเท่านั้นไม่พอ อินเดียเนี่ยที่เพิ่งแพ้ไทยเขาก็คาดหวังกับเกมนัดนี้ว่าเฮ้ยมันน่าจะมีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นเว้ยพวกเขาจะได้เข้ารอบแต่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเหตุการณ์นี้สร้างประเด็นอื้อฉาวเป็นวงกว้างมากนะครับเพราะว่า เอาตรงๆนะผมพูดเลยว่า รายการเนี่ยคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียเนี่ยสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยจริงๆก็คือ นัดสุดท้ายไม่เตะพร้อมกัน แปลกไหมคือนัดสุดท้ายเนี่ยผมมองว่ามันควรจะต้องเตะพร้อมกันมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าซูเอียเกิดขึ้นพูดตรงๆเกมของเวียดนามกับเยเมนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเตะพร้อมกับเมียนมา และก็คีร์กิสถานเนี่ยเพราะว่าเมียนมากับคีร์กิสถานจบก่อนมันทำให้เวียดนามเนี่ยมีโอกาสที่จะเลือกว่าจะจบแบบไหนได้แต่ถ้าเตะพร้อมกันเนี่ยผมว่าความสนุกความเร้าใจมันน่าจะมีมากขึ้นกว่านี้เช่นเดียวกับเกมนะครับที่ อินโดนีเซียเจอกับออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องยอมรับเมื่อสถานการณ์เขาอ่านขาดขนาดนั้นเห็นภาพหมดแล้วเนี่ย การที่จะไปเล่นเต็มที่มันก็ไม่ได้ผลอะไรเนาะก็เล่นแบบติดชึ่งซูเอียกันไปก็จบๆกันไปแบบนี้ดีกว่านะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้มีบทลงโทษอะไรหรอกครับแต่มันมักจะถูกพูดถึงในแง่ของความมีน้ำใจนักกีฬาสปิริตความทุ่มเทแบบนี้นะครับซึ่งก็ไม่แปลกเลยนะ อย่างที่ผมขึ้นเฮดไปเป๊ะเลยนะครับไม่แปลกที่ชาวอาเซียนนะครับในครั้งนี้นะจะออกมากราบหัวใจของนักฟุตบอลเด็กไทยของเรา ที่วิ่งสู้ฟัดจริงๆคือเกมนัดล่าสุดเนี่ยตรงๆนะทีมชาติไทยของเราอ่ะแค่เสมอก็เป็นจ่าฝูงแล้วครับไม่จำเป็นต้องชนะอินเดียด้วยซ้ำนะครับแต่สู้นะครับให้เกียรติคู่แข่งอย่างอินเดียนะครับไหนๆมาเจอกับเราแล้วนะครับ เอาให้สุดนะครับเสมอเข้ารอบคู่อยู่แล้วไม่เป็นไรลุยสุดนะครับก็เอาชนะอินเดียไปเลยนะครับก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าจะกลายเป็นตำนานบทหนึ่งไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้อย่างชัดเจนนะครับวันนี้ แยกไม่ออกแล้วว่าทีมชาติไทยกับญี่ปุ่นเนี่ย ระบบและหัวใจในเรื่องของสปิริตเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายคลึงกันมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ผมขออนุญาตปิดท้ายกับสถานการณ์ไทยลีกหน่อยนะครับขอพูดถึงคู่บิ๊กแมตช์นะครับไทยลีกประจำสัปดาห์หน่อยนะครับยังไม่ได้พูดถึงเลยครับนั่นก็คือเกมที่การท่าเรือครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับซึ่งบทสรุปสุดท้ายครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็คู่นี้เนี่ย กินกันไม่ลงนะครับเสมอกันไป1-1ครับเรียกได้ว่าโอ้โหณตอนนี้นะครับสถานการณ์ของฟุตบอลไทยลีกเนี่ย ยังคงเข้มข้นเนาะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะครับกลายเป็นหนึ่งทีมที่สามารถแซงบุรีรัมย์ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวได้สำเร็จแล้วนะครับนั่นก็คือแบงค็อกยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมมี24แต้มจากการลงสนาม11นัดชนะ7เสมอ3แพ้1นะครับส่วนบุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้แข่งไป9เกมเองนะครับชนะ7แล้วก็เสมอ2ยังไม่แพ้ใครมี23แต้มส่วนการท่าเรือมาสะดุดกับเมืองทองในนัดล่าสุดเนาะก็มี22แต้มนั่นเองครับไทยลีกยังสนุกนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าณตอนนี้นะครับฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเข้มข้นสุดๆจบชุดใหญ่คิงคัพจบ U17 เดี๋ยวไปต่อฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนกันต่อเลยครับลุยกันยาวๆนะโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังมี FIFA Day A Match ให้ได้ติดตามกันอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ